ค่ะ
งั้นขออนุญาตให้ข้อมูลเลยก็คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ห้าเนี่ยจะเป็นการเอ่อให้จำนวนวงเงินไม่เกินสองร้อยบาทต่อคนต่อเดือนนะคะ เป็นระยะเวลาสองเดือนรวมทั้งสิ้นก็สี่ร้อยบาทจะเริ่มตั้งวงเงินให้ในวันที่หนึ่งกันยายนแล้วก็หนึ่งตุลาคมสองห้าหกห้าค่ะอันนี้จะเป็นส่วนวงที่เพิ่มเติมจากวงของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ให้ปัจจุบันที่สองร้อยหรือสามร้อยบาทต่อคนอยู่แล้วนะคะ
ก็จะเป็นสี่ร้อยใช่ไหมคะ
โดยที่สามารถใช้
หมายถึงว่าถ้าเพิ่มมาอีกสองร้อยก็จะเป็นสี่ร้อยถูกไหมคะ
ใช่ อันนี้คือ สี่ร้อยสำหรับคนที่ได้ภายใต้บัตรสองร้อยบาท บัตรจะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีกลุ่มคนที่ได้สองร้อยบาทและกลุ่มคนที่ได้สามร้อยบาท
อืม
หากคนที่ได้สามร้อยบาทก็จะได้เป็นห้าร้อยบาทค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ซึ่ง ค่ะ ซึ่งใช้ได้ที่ร้านธงฟ้าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ร้านค้าที่เข้าร่วมภายใต้โครงการคนละครึ่งระยะที่ห้าค่ะ โดยที่ที่กลุ่มคนดังกล่าวก็สามารถเริ่มวงเงินตั้งวันที่หนึ่งกันยายน แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยหากผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประสงค์ว่าไม่อยากได้เงินภายใต้โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือสวัสดิการต่างๆภายใต้โครงการสวัสดิรัฐสวัสดิการแห่งรัฐแต่อยากได้โครงการคนละครึ่งก็สามารถสละสิทธิ์แต่สละสิทธิ์แล้วจะไม่สามารถกลับมาใช้บัตรสวัสดิการได้อีกนะคะ โดยที่จะต้องสละสิทธิ์ภายในวันที่สิบห้าสิงหาคม
อืม
สิบหกจุดสามศูนย์ น ที่คืนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่กรมบัญชีกลางหรือสำนักงานคลังจังหวัดค่ะ อันนี้ขอย้ำว่าหากท่านคืนแล้วท่านจะไม่สามารถกลับมาใช้ภายใต้โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก อันนี้จะต้องพิจารณาดีๆนะคะ หากประสงค์จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้า เพราะว่าเงื่อนไขโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้าก็มีเงื่อนไขการลงทะเบียนและสิทธิ์คงเหลือที่จำกัดพอสมควรค่ะ อันนี้เพื่อให้ประชาชนพิจารณาดู
อ่าค่ะขอขออนุญาต ขออนุญาตถามเพิ่ม
ค่ะ
หมายถึงว่าถ้าสละสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะไม่มีโอกาสกลับมาอีกเลยตลอดชีวิตนี้เลยหรือว่าอาจจะได้มีสิทธิ์ในครั้งหน้า
ไม่ค่ะ
ยังไงคะ
คือสละสิทธิ์แล้วจะไม่ได้โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน
ค่ะ
หากภาครัฐกำลังจะเปิดลงทะเบียนรอบใหม่สำหรับสวัสดิการรัฐอันนั้นยังมีสิทธิ์ไปสมัครได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณสมบัติจะผ่านหรือเปล่าอะค่ะ
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เพราะมันจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติใหม่หมดเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้สำหรับโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะที่สามเนี่ยนะคะจะคล้ายคลึงกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคือได้วงเงินสองร้อยบาทต่อเดือนนะคะเริ่มวันที่หนึ่งกันยายนแล้วก็หนึ่งตุลาคมรวมทั้งสิ้นสองเดือนก็เป็นสี่ร้อยบาทต่อคนใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชนค่ะอันนี้จะเป็นกลุ่มคนที่เคยได้รับสิทธิภายใต้โครงการเราชนะกลุ่มสี่ที่ตอนนั้นเนี่ยได้ แจ้งความประสงค์ไว้ว่าเป็นผู้สูงอายุผู้พิการหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงหรือไม่มีสมาร์ทโฟนณตอนนั้นนะคะซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น สองจุดสองสาม ล้านคนอยู่ ก็จะได้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนในวงเงินตามที่ดิฉันเรียนเมื่อสักครู่ เช่นเดียวกันหากกลุ่มดังกล่าวเนี่ย
อืม
มีสมาร์ทโฟนมาแล้ว หรือว่าต้องการ จะใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเนี่ยเขาสามารถสมัครได้โครงการคนละครึ่ง แต่แล้วต้องสมัครให้เสร็จภายในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมค่ะ เพราะโครงการคนละครึ่งจะเปิดสมัครให้ประชาชนสมัครได้วันที่
ค่ะ
สิบเก้า สิงหาคมนะคะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นก็ขออนุญาตไปสู่รายละเอียดของโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้าเลย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ข้อการเงื่อนไขต่างๆคงเดิมคล้ายคลึงกับระยะที่สี่เลยนะคะ ก็คือเป็นวงเงินที่สนับสนุนค่าอาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไปนวดสปาทำเล็บทำผมหรือว่าบริการขนส่งยกเว้นพวกสลากกินแบ่งที่ไม่เข้าร่วมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาสูบบัตรกำนัลพวกนี้จะไม่เข้าร่วมนะคะ โดยการใช้จ่ายเนี่ยนะคะจะเป็นภาครัฐ ร่วมใช้จ่ายร่วมสนับสนุนค่าใช้จ่ายห้าสิบร้อยละห้าสิบแต่ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันวงเงินตลอดโครงการคือแปดร้อยบาทนะคะเริ่มใช้จ่ายตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมสองห้าหกห้าค่ะสิทธิ์สำหรับครั้งนี้ประชาชนที่จะสามารถเข้าร่วมโครงการมีทั้งหมด
ค่ะ
ยี่สิบหกจุดห้า ล้านคนนะคะโดยที่เราให้สิทธิ์คนเดิมที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งระยะที่สี่เนี่ย ทั้งหมด ยี่สิบหกจุดสองเจ็ด ล้านคนเนี่ยท่านจะมีสิทธิ์สามารถกดเข้าร่วมยืนยันตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะคะโดยที่
ค่ะ
ท่านต้องเข้าเป๋าตังแล้วก็ยืนยันยินยอม consent ต่างๆเหมือนเดิมไม่ไม่จำเป็นต้องวันที่ สิบเก้า สิงหาคม หกโมงเช้าต้องรีบกดนะคะเพราะท่านมีระยะเวลาในการกดค่ะเราเริ่มใช้จ่ายวันแรกคือหนึ่งกันยายนแค่ท่านกดก่อนวันที่หนึ่งกันยายนท่านก็มีสิทธิ์นั้นอยู่แล้วคนใหม่ที่มีเหลืออยู่อีก
อือฮึ
สองแสนสามหมื่น กว่าคนเนี่ยก็ต้องสมัครเข้าร่วมโครงการใหม่นะคะโดยที่ที่คนใหม่ที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยก็จะต้องสามารถผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะคะหรือว่าหากมีเป๋าตังอยู่เข้าภายใต้เงื่อนไขโครงการรัฐ อื่นไว้แล้วเนี่ยก็กดผ่านเป๋าตังได้แล้วก็สมัครใหม่ค่ะก็จะมีกระบวนการพิจารณา ในการเข้าร่วมโครงการโดยเงื่อนไขเดิมเลยค่ะจะต้องมีบัตรประชาชนเป็นคนไทยอายุเกินสิบแปดปีนะคะแล้วเป็นผู้ที่ไม่เคยอยู่ในไม่ได้อยู่ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าเพิ่มกำลังซื้อบัตรประชาชนกลุ่มเปราะบางค่ะอันนี้จะเป็นรายละเอียดสำหรับประชาชนนะคะ
ค่ะ
ค่ะเริ่มใช้จ่ายอย่างที่เรียนว่าวันที่หนึ่งกันยายนค่ะโดยที่การใช้จ่ายเนี่ยถ้าเริ่มวันที่หนึ่งกันยายนหากท่านไม่ได้ใช้จ่ายครั้งแรกภายในวันที่สิบสี่กันยายนสิทธิ์ของท่านก็จะถูกตัดสิทธิ์ไปดังนั้นหากท่านได้รับสิทธิ์และยืนยันแล้วขอให้ใช้จ่ายก่อนวันที่สิบสี่กันยายนนะคะ
ก็ อืม ค่ะ ค่ะ